รายรับของเราเนี่ยไม่สำคัญเท่ารายเหลือ รายได้เพิ่มรายจ่ายเพิ่ม เราเคยคิดว่าโอ้โหถ้ามีรายได้ 50,000 แล้วก็สบายแน่พอ 50,000 จริง <laughs> เอาหนี้กับค่าใช้จ่ายตามขึ้นมาอีก กฎของชีวิตที่ดีบอกว่าความไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐแต่ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันก็ใช้ชีวิตแบบอีลุงตุงนังจนคนก็ไปก่อหนี้ก่อสินเยอะมากเลยจนกลายเป็นว่าชีวิตกลายเป็นชีวิตแบบชีวิตนี้ใช้หนี้อย่างเดียวเพื่อให้เราหลุดจากวงจรหนี้ให้ได้เนี่ยต้องมาเรียนรู้5กลยุทธ์หลุดวงจรหนี้กัน กลยุทธ์ที่1นะครับใช้เงินตามความจำเป็นอย่าใช้ตามความอยากแต่มนุษย์ก็จะมีจุดอ่อนนี่แหละนะเพราะว่าเราอยากถูกยั่วยวนบ้างเราก็มีความต้องการเห็นคนอื่นมีเราอยากจะมีเราเปรียบเทียบเราอยากจะเข้ากลุ่มให้กลุ่มยอมรับเราเขามีเงินซื้อเขาพร้อมหรือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาพร้อมไม่พร้อมเขาอาจจะไปกู้หนี้มาซื้อก็ได้แต่เราก็อยากมีเหมือนเขาเมื่อเงินเราไม่พร้อมเนี่ยก็ต้องเอาเงินในอนาคตมาแล้ววะนะกู้มาเพื่อเตรียมแบบทยอยผ่อนเขาอีกหลายๆปีอ่ะพอยิ่งกู้ยิ่งกู้ยิ่งใช้หมดไปพอเราทำงานตำแหน่งสูงขึ้นเขาก็ยิ่งอยากให้เรากู้อีกทีนี้เราก็กู้เพลินเลยนะกู้เพลินไปสุดท้ายหนีกับดักหนี้ไม่พ้นเรียกว่าเราเดินตามชีวิตที่ถูกกฎพาร์กินสันเล่นงานกฎพาร์กินสันบอกว่ารายจ่ายของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามรายได้เป็นเงาตามตัวเช่นเมื่อก่อนเรามีเงินเดือน10,000รายจ่ายก็พอดีพอดีนะกู้มานิดหน่อยแต่พอมี 20,000 ก็รายจ่ายก็ตามขึ้นมา 20,000 นะมันก็ไล่ตามมาเหมือนมันซีกันนะตามมาตลอดมี 30,000 มี 50,000 ก็ตามขึ้นมาเรื่อยๆไม่แน่ใจว่าคนที่ฟังอยู่เนี่ยเจอกับดักนี้บ้างไหมแล้วเจอกฎพาร์กินสันเล่นงานอะรายได้เพิ่มรายจ่ายเพิ่มรายได้เพิ่มรายจ่ายเพิ่มเราเคยคิดว่าโอ้โหถ้ามีรายได้ 50,000 แล้วก็ชีวิตสบายแน่ที่ไหนได้พอ 50,000 จริง <laughs> เอาหนี้กับค่าใช้จ่ายตามขึ้นมาอีกผ่อนกันอุตลุดอีกดังนั้นเพื่อให้หลุดเรื่องของวงจรหนี้ให้ได้เนี่ยเราต้องเก็บความอยากของตัวเองไว้ใช้ตามความจำเป็นนะอย่าให้ชีวิตมีไขมันทางค่าใช้จ่ายเยอะจึงต้องกดมันไว้ด้วยการเก็บความอยากนะลดความต้องการเอาเท่าที่จำเป็นก่อนเมื่อมีรายได้เพิ่มขึ้นค่อยให้รางวัลตัวเองตามความอยากที่สมฐานะก็แล้วกันแต่คนส่วนใหญ่ก็คิดในใจโอ้ก็การตลาดมันยั่วยวนเหลือเกินเดี๋ยวโปรโน่นโปรนี่มาต้องซื้อนาทีนี้เลยจะได้สิทธิพิเศษเราก็หักห้ามใจไม่ได้ให้คิดเสมอว่าต่อให้โปรพิเศษยังไงอ่ะมันก็คือต้องจ่ายเงินไงนั้นหักห้ามใจเลื่อนมันออกไปก่อนเอาเท่าที่จำเป็นเราก็จะคุมเรื่องของการเงินเราได้กลยุทธ์ที่2นะครับ มีแผนการบริหารการเงินและวินัยทางการเงิน เรื่องการเงินเนี่ยมันแปลกมากเลยว่าในแต่ละครัวเรือนหรือชีวิตของแต่ละคนเนี่ยจะไม่มีการบริหารการเงินเลยเราหาเงินแล้วก็ใช้เงินหาเงินแล้วก็ใช้เงินพอมีค่าใช้จ่ายมีรายการที่ต้องใช้มันรออยู่ข้างหน้าเงินมันไม่พอใช้เราก็ไปกู้มาไอ้กู้นี่ก็เป็นการหาเงินแบบหนึ่งเป็นวิธีหาเงินแบบหนึ่งแต่เป็นการหาเงินที่เราต้องไปจ่ายคืนเขาในวันข้างหน้าไงมันจึงทำให้เราลำบากดังนั้นหลักการก็คือไม่ว่าเราจะจบวิชาการเงินมาหรือไม่เนี่ยเราต้องเรียนรู้วิชาการเงินนะการเงินส่วนตัวการเงินครัวเรือนเนี่ยเราต้องเรียนรู้นั่นก็คือเป็นเรื่องการหาเงินเป็นเรื่องการออมเงินเป็นเรื่องการใช้เงินเป็นเรื่องการต่อยอดเงินทำไมผมมาออมเงินมาก่อนเพราะว่าให้เงินตัวเองก่อนแทนที่จะให้คนอื่นแต่ถ้าใช้เงินเป็นการให้คนอื่นหมดเลยให้เจ้าของแบรนด์ให้ค่าอาหารโน่นนี่นั่นให้เขาก่อนเราก็กักไว้ให้กับตัวเองก่อนพออยู่กับตัวเองชีวิตมันจะปรับสมดุลตามรายรับสุทธิที่เรามีไว้นะเราจะปรับชีวิตได้ตามกฎพาร์กินสันไงแต่ว่าเที่ยวนี้เราย้อนสอนกฎพาร์กินสันคือเราเก็บไว้ก่อนแล้วให้รู้ว่ามีเท่านั้นแหละชีวิตเราก็จะปรับได้เองดังนั้นกลยุทธ์นี้ถือว่าเป็นทีเด็ดที่ทุกคนต้องไม่หนีมันอย่ากลัวเรื่องการเงินเพราะการเงินมันคือผลลัพธ์ชีวิตทั้งชีวิตของเราเลยกลยุทธ์ที่3นะครับเพิ่มความสามารถในการหาลดความสามารถในการใช้ คนส่วนใหญ่ความสามารถในการใช้เราจะเก่งกว่าความสามารถในการหาถ้าใช้เงินนี้ไม่ต้องมีใครสอนเราอะนะปั๊บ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 โดยส่วนใหญ่เราเนี่ยหาเงิน30วันเดือนหนึ่งแต่ว่าใช้เงินหมดภายใน 3-5 วันเรียบร้อยแล้วดังนั้นเราจะเก่งเรื่องใช้เงินมากเที่ยวนี้ลดความเก่งในการใช้เงินแต่เพิ่มความสามารถในการหาเพิ่มยังไงก็ทำงานให้เก่งขึ้นตั้งใจทำงานเรียนรู้พัฒนาตนเพื่อโชว์ผลงานพอโชว์ผลงานก็มีโอกาสก้าวหน้าได้เงินเดือนได้โบนัสได้ปรับตำแหน่งรายได้ทางที่เราเลือกแต่เดิมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นละนะครับถ้าเราทำงานเก่งเราจะไม่เครียดในงานเดิมเลยเราจะมีพลังเหลือไปหารายได้เสริมมันแฟร์พอเพราะว่างานเดิมเราก็ส่งมอบแบบตามมาตรฐานนะช่วยองค์กรเต็มที่แต่เวลาที่เป็นเวลาส่วนตัวของเราเราก็อย่าใช้แบบทิ้งขว้างเอาไปหารายได้ทางที่สองมันมีเยอะมากเช่นไปขายออนไลน์ฝึกเราเป็นคนที่ทำการตลาดทำการค้าเป็นก็มีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อเราทำสิ่งนี้นะในที่สุดเราจะมีรายเหลือจึงมีคำพูดบอกว่ารายรับของเราเนี่ยไม่สำคัญเท่ารายเหลือบางคนรายรับสูงมากเลยแต่ติดลบบางคนรายรับกลางๆแต่มีรายเหลือบางคนฟังมาถึงตรงนี้ก็บอกว่าไอ้การอยากหารายได้ทางที่สองเราก็มีความอยากอยู่หรอกแต่มันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง ก็มีเทคนิคง่ายๆ วิธีง่ายๆ ก็คือ ใส่ความเชื่อก่อนว่าเราเป็นคนที่หารายได้ทางที่2ได้ จากนั้นเราก็หาทางเลือกว่ารายได้ทางที่2ที่เราจะเลือกคืออะไร บางทีก็งานอดิเรกของเรานะถ่ายภาพบ้าง หรือเป็นคนสอนพิเศษ วิชานั้นวิชานี้ที่เราถนัดการขายสินค้า การทำธุรกิจ ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่เราเลือกได้ ก่อนที่จะชมคลิปกันต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำหนังสือ 2 เล่มใหม่ล่าสุดของผม ซึ่งเขียนจากประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจ เพื่อที่จะส่งมอบความเข้าใจอีกระดับในการสร้างความสำเร็จให้กับทุกๆ คนนะครับ หนังสือเล่มแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ชื่อว่าเพราะธุรกิจไม่มีคำว่า one man show เดี๋ยวนี้ธุรกิจนี้สำเร็จคนเดียวไม่ได้แล้ว เราต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กจำหน่ายราคาเพียงแค่ 285 บาท นี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดเล่มที่ 2 นะครับ ชีวิตพลังบวกในการพิชิตเป้าหมายของเราแต่ละคน พลังงานเป็นสิ่งที่สำคัญโดยเฉพาะพลังบวก เติมเต็มพลังบวกเพื่อไปพิชิตอุปสรรคปัญหาในการทำงาน ราคาเพียงแค่ 225 บาทเท่านั้น การลงทุนเล็กๆ น้อยๆ จะสามารถต่อเติมชีวิตของพวกเราทุกคนไปสู่ความสำเร็จตามใจปรารถนาได้อย่างแน่นอน ใครก็ตามฟังแล้วสนใจหนังสือทั้งสองเล่มนี้นะครับ สามารถกดซื้อตามลิงก์ที่แปะมาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ กลยุทธ์ที่ 4 นะครับ ใช้เครื่องมือป้องกันความเสี่ยงทางการเงิน ซึ่งเครื่องมือป้องกันความเสี่ยงเนี่ยมี 2 เครื่องมือหลักๆ ถ้าเป็นเรื่องของชีวิตมันคือการประกันสุขภาพ ถ้าเป็นเรื่องทรัพย์สินโดยเฉพาะรถยนต์ที่เราใช้ก็คือประกันรถยนต์ บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ยอมจ่ายป้องกันความเสี่ยง เพราะว่าจ่ายแล้วมันไม่เกิดเหตุ ให้คิดง่ายๆก็คือมันเป็นการใช้จ่ายเงินจำนวนจำกัดที่อยู่ในแผนบริหารทางการเงินอยู่แล้ว อะไรที่อยู่ในแผนการบริหารทางการเงินเนี่ยเราจะบริหารได้ ในขณะที่ถ้าเราไม่ยอมบริหารผ่านทางนี้เกิดเหตุขึ้นมา บางทีจะมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน เช่นรถเกิดอุบัติเหตุแล้วไม่ได้ซื้อประกัน ต้องจ่ายทีหลายแสน หรือป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลจ่ายทีหลายแสน ไอ้เงินก้อนหลายแสนเนี่ยเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายฉุกเฉินจำนวนมากที่ไม่ได้ผ่านการวางแผนทางการเงิน มันก็จะทำให้ชีวิตเราป่วนได้ กลยุทธ์ที่ 5 นะครับ มีสติที่จะป้องกันเหตุต่างๆ ที่จะทำให้เราสูญเงิน <laughs> ในชีวิตของเรา มันมีเหตุต่างๆ ที่ทำให้เราเสียเงินเหตุอะไรบ้างนะ อย่างเช่น บางครั้งนะ มีคนชวนเราลงทุนธุรกิจ บางคนก็ชวนเราเล่น Forex แล้วไอ้พวกนี้ที่เข้ามาเนี่ย มันเข้ามาด้วยวิธีการต่างๆนั้นนะ มันจะมีมา inbox เข้ามาจากตัวสมมุติ ซึ่งเราไม่รู้ตัวจริงหรือเปล่านะ ชวนเราคุยจะชวนเราเป็นแฟนอะไรประมาณนี้ แล้วก็ชวนเราเข้าไปลงทุนแสดงผลลัพธ์ลงทุนที่ยอดเยี่ยมต่างๆนั้นนะ เราต้องมีสติว่าถ้ามันดีขนาดนี้เนี่ยคงไม่ต้องมาชวนเราหรอก ครอบครัวเขาคงทำกันจนรวยเป็นมหาเศรษฐีไปละ เราต้องศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ทั้งตัวธุรกิจแล้วก็ตัวคนที่ชวนเราด้วย กับอีกเหตุหนึ่งก็คือบางครั้งความเมตตาสงสารของเรา ก็มีคนเข้ามาหยิบยืมโน่นนี่นั่น บางครั้งเราก็หน้าใหญ่ใจโต สุดท้ายเราจะกลายเป็นเตี้ยอุ้มค่อม เราก็ไม่มีอยู่แล้ว แต่ก็อยากช่วยเขาไปค้ำประกันเงินกู้อะไรให้เขาเนี่ย สุดท้ายกลายเป็นปัญหาของเรา เพราะว่าค้ำประกันคนอื่นจริงๆก็เหมือนกับเรากู้เองละนะ สุดท้ายเราหนีไม่พ้น ก็กลายเป็นอยู่ในกับดักวงจรหนี้ทางอ้อมไปเลย ดังนั้นนี่จึงเป็นเรื่องที่เราต้องมีสติในการใช้ชีวิตในสังคมโลกใบนี้นะ มีหลักการที่ชัดเจนในเรื่องราวเกี่ยวกับการดูแลสิ่งที่เราหาได้ การใช้จ่ายสิ่งที่เราใช้ไป รวมถึงการเก็บออม และการต่อยอดทางการเงินเพื่อให้เงินมันงอกเงย ถ้าเราทำความเข้าใจสิ่งนี้ และตัดสินใจให้ดีขึ้นให้ถูกต้องขึ้น ทุกๆครั้งที่มีการใช้เงินเนี่ย เราก็จะสามารถหนีกับดักวงจรหนี้ได้